สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป ฟ้องด้วยภาพนะครับ EP ที่ 3 นะครับคลิปนี้นะครับวันนี้จะพาไปดูกันครับว่าน้าหนวดไปตกปลาที่ไหนมานะอ้าวก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับวันนี้น้าหนวดเลือกใช้คันเบ็ดนะครับ Storm Discovery นะครับเวท 62 นะครับส่วนตัวรอกเนี่ยน้าหนวดเลือกใช้ Shimano Curado BFS นะครับเป็นรอกเหยื่อเบานะแล้วก็สายนะครับน้าหนวดใช้ PE 0.8 ถัก 4 นะครับสายหน้าใช้30 ปอนด์นะครับส่วนตัวเหยื่อเนี่ยนะครับวันนี้น้าหนวดเลือกใช้เหยื่อกบยางสมดือนะครับขนาด 3.4 เซนติเมตรนะครับตัวนี้เป็นตาเบ็ด 1O นะครับวัยรุ่นครับเรามาดูสภาพหมายกันนะครับหมายตรงนี้อยู่แถวร่มเกล้านะครับ อยู่ตรงตีนสะพานตำแหน่งที่จะข้ามไปฝั่งถนนฉลองกรุงหรือเข้าไปไอ้ทางที่จะไปนิคมอุตสาหกรรม ลาดกระบังอะนะทางนั้นอะนะครับลองใครเคยเห็นคิดว่าใครเคยผ่านน่าจะเห็นแน่นอนนะครับหมายนี้นะครับเมื่อก่อนมันเป็นร้านขายต้นไม้เก่าแล้วเขาย้ายไปนะครับมันจะมีบ่อน้ำตรงนี้อยู่ด้านหลังร้านนะครับตอนนี้เดี๋ยวเขาจะถมดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคล้ายคลับคลานะครับรีบๆมากันนะครับวัยรุ่นด้านหลังมันก็จะเป็นป่ากกนะครับแล้วมันก็จะมีน้ำอยู่เนี่ยแอ่งแบบนี้นะครับน้ำเนี่ยให้น้าหนวดคาดเดาเนี่ยไม่ได้ลึกมากมายนะครับไม่น่าจะเกิน ครึ่งเข่าหรือเอวอะไรประมาณนั้นแหละนะครับก็สภาพหมายเป็นแบบนี้นะครับน้าหนวดก็ตีเข้าไปตามตำแหน่งนะครับตามขอบชายป่ากกแล้วก็ลากเข้ามาลากเข้ามานะครับก็ประมาณนั้นเราตีโดยรอบนะตีโดยรอบเลยนะครับ ใช้เทคนิคการตีแบบนี้เลยนะครับตีเข้าชายป่าแล้วก็ลากมาลากออกมาตำแหน่งนี้มีตัวเงินตัวทองด้วยนะระวังนะ <laughs> มันเคยเกือบจะมาชาร์จเหยื่อน้าหนวดแล้วนะครับสำหรับตัวเงินตัวทองนะครับและสุดท้ายครับผมมันมากัดตรงไหนมันมากัดตรงชายฝั่งนี้เองครับวัยรุ่นตรงที่น้าหนวดยืนอยู่นี่แหละครับ โอ้โหตกใจมากเลยมันกัดพวกเดียวนะครับน้าหนวดรีบหมุนขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ส่งเหยื่อลงไปอีกนะครับปาดซ้ายปาดขวาไปอีก2ทีเอาแบบใกล้ๆเลยนะครับเพราะว่าปลามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันเหมือนว่ามันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับปาดซ้ายปาดขวาไปอีก2ทีนะครับจังหวะปาดจากด้านขวามาด้านซ้ายเรียบร้อยมันงับไปเลยนะครับจากนั้นน้าหนวดนะครับ กั้นใจนะครับนับ 1-3 ขมิบตูดแล้ววัดโอ้โหเรียบร้อยครับตัวนี้นะครับก็ได้ขึ้นมานะตัวนี้ก็น้าหนวดว่าน่าจะมีประมาณไม่น่าจะเกิน2ขีดนะครับตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับตัวบอสมันน่าจะมีคนจัดการไปแล้วแหละน้าหนวดถ้าเดาไม่ผิดนะเพราะว่าตั้งแต่วันที่เขาย้ายร้านไปเนี่ยน้าหนวดเห็นว่าน่าจะมีคนเข้ามาเขาเรียกว่าเยี่ยมเยียนแล้วนะครับสำหรับหมายนี้นะครับตัวบอสน่าจะถูกจัดการไปแล้วนะครับก็ เป็นไปด้วยดีนะครับสำหรับกบยางสมดีของน้าหนวดนะครับก็หลังจากขมิบตูดกั้นใจนับ 1-3 นะก็เข้าคอเต็มๆนะครับสบายใจไปนะครับแต้มนี้ก็เป็นแต้มที่85ของชีวิตน้าหนวดแล้วนะครับสำหรับการตกปลาช่อนนะครับแต่คลิปนี้คือคลิปฟ้องด้วยภาพ EP ที่3นั่นเองนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับวัยรุ่น สำหรับหมายนี้ใครที่อยากจะมาเยี่ยมเยียนก็ลองมาก่อนนะก่อนที่เขาจะปิดเนาะไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่าในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ใช้เวลาในการจัดการในตัวนี้นะครับน้าหนวดคาดว่ามีประมาณ45นาทีนะใช้เวลาพอสมควรเลยเพราะว่า เหมือนปลามันก็เริ่มเคี่ยวแล้วแหละแล้วน้าหนวดไปตกก็ช่วง3 บ่าย 3 โมง 4 โมงด้วยนะครับอากาศมันจะร้อนนิดนึงเมื่อก่อนเนี่ยตอนไปมันจะมีแหนแรกๆนะตอนนี้แหนมันหายไปแล้วนะแล้วก็น้ำมันก็น่าจะร้อนแหละนะครับปลามันก็จะเริ่มเคี่ยวหน่อยเพราะว่าน่าคาดว่าน่าจะมีนานาเข้ามาเยี่ยมเยียนบ่อยนะเอาฝากด้วยแล้วกันครับวัยรุ่นคลิปนี้นะครับฟ้องด้วยภาพ EP ที่3นะครับแล้วติดตามคลิปหน้าว่าน้าหนวดจะไปฟ้องด้วยภาพที่ไหนอีกนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อน bye bye ปูนปูน